สวัสดีค่ะ มีราคาทองมาอัปเดตราคาพุ่งแรงมากๆ ราคาทองล่าสุดพุ่งพรวด แปดร้อย บาท ราคาทองคำประจำวันนี้ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พุ่งขึ้น แปดร้อย บาท ประกาศครั้งที่ สิบสอง ทองแท่ง รับซื้อบาทละ สี่หมื่นหกพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นหกพันห้าร้อยห้าสิบ บาท ทองรูปพรรณ รับซื้อบาทละ สี่หมื่นห้าพันหกร้อยสิบหกจุดสี่สี่ บาท ขายออกบาทละ สี่หมื่นเจ็ดพันห้าสิบ บาท ในส่วนของราคาทองคำโลก Gold Spot อยู่ที่ระดับ สองพันแปดร้อยเก้าสิบแปดจุดห้าศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ฮั่วเซ่งเฮงวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำเช้า ประจำวันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชี้ว่าสัปดาห์ก่อนราคาทองคำทำ all time high จากความกังวลเกี่ยวกับสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีน ซึ่งจีนตอบโต้สหรัฐกลับประกาศเรียกเก็บภาษีนำเข้าถ่านหินและก๊าซธรรมชาติเหลว แอล เอ็น จี จากสหรัฐในอัตรา สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และเรียกเก็บภาษีนำเข้าน้ำมันดิบอุปกรณ์ด้านการเกษตร และรถยนต์บางประเภทในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ โดยจะเริ่มมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ สิบ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขณะที่สงครามการค้าอาจขยายวงกว้างมากขึ้น เนื่องจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีแผนที่จะประกาศมาตรการภาษีตอบโต้กับหลายประเทศในสัปดาห์นี้ ส่วนกองทุน เอส พี ดี อาร์ ซื้อทอง สามจุดเจ็ดสาม ตันในสัปดาห์ก่อน ทั้งนี้ฮั่วเซ่งเฮงมองแนวโน้มว่าทองยังขาขึ้นแต่ระวังปรับฐาน โดยให้แนวต้านที่ สอง แปด แปด หก สอง เก้าร้อย ดอลลาร์ แนวรับที่ สอง แปด หก ศูนย์ สอง แปดร้อยห้าสิบห้า ดอลลาร์ ส่วนทองคำแท่งแนวต้านที่ สี่สิบหก หนึ่งศูนย์ศูนย์ สี่สิบสอง สองร้อยห้าสิบ บาท แนวรับที่ สี่สิบห้า แปดศูนย์ศูนย์ สี่สิบห้า เจ็ดร้อย บาท ราคาวันนี้แรงมากๆเลยนะคะ ประกาศไปถึง สิบสอง ครั้งเลย ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ